สวัสดีครับ วันนี้ครูเจียงสอนช่าง นำทุกคนมาเรียนรู้วงจรขนานนะครับสำหรับวงจรขนานเนี่ยที่พวกเราเคยเรียนไปแล้วนะครับ ที่ทฤษฎีบอกว่าคุณสมบัติของมันนะครับ บอกว่าเป็นวงจรที่มีโวลต์นะแรงดันเท่ากันทั้งวงจร แต่วงจรขนานจะเป็นวงจรที่แบ่งกระแส I นะครับ หรือที่ว่าที่เรียกว่า current divider circuit นะครับ ทีนี้ ในวงจรขนานที่กำลังจะยกตัวอย่างนี้จะมี R ต่อขนานกันแบบนี้ สาม ตัว โอเคครับ วงจรขนานเนี่ยถ้า R ยิ่งต่อขนานกันมากขึ้นมากขึ้น R จะลดครับ ซึ่งต่างจากวงจรอนุกรมนะ วงจรอนุกรม R ถ้าต่อขนานเอ่ออนุกรมกันมากขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้น R ก็จะมากขึ้นตามลำดับ แต่วงจรขนานไม่ใช่งั้นก็ตรงข้ามเลย อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ R มี สาม ตัว ตัวที่น้อยที่สุดคือนี่ฮะสองร้อยยี่สิบ มากที่สุดคือ หนึ่งพัน กิโลโอห์ม อันนี้คือ ห้าร้อย เพราะนั้นเมื่อมันขนานกันแล้วเนี่ยมันจะได้ R น้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดครับ ซึ่งได้คำนวณแล้ววันนี้ไม่ได้สอนคำนวณครับครูช่างจะไม่มาสอนคำนวณ แต่ได้คำนวณให้เราดูแล้วว่า อาร์ ที ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ห้า โอห์ม ซึ่งเห็นไหมฮะน้อยกว่าตัวนี้ ทีนี้กระแสจะไหลมากไหลน้อยขึ้นอยู่กับความต้านทาน ความต้านทานมากกระแสได้น้อย ความต้านทานน้อยกระแสไหลไหลได้มาก นั้นวงจรนี้วงจรขนานถ้าเปรียบเสมือน ถนนที่มีรถวิ่งผ่าน ตรงนี้คือถนนที่ใหญ่ที่สุด มีรถวิ่งออกเหมือนกับวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ย นี่คือออกจากกรุงเทพถ้าเทศช่วงเทศกาลนี่เยอะที่สุด นี่แบ่งไปซอยต่างๆ ภาคต่างๆ เห็นไหมครับ มีสามสาขา ดังนั้นตรงไหนที่ถนนน้อยเล็ก รถก็จะวิ่งได้ น้อยด้วยนะครับ เช่น เช่นตรงนี้นะครับ R ตรงนี้ หนึ่งพัน กิโลโอห์ม ก็จะต้องมีกระแสไหลน้อยที่สุด นี่ฮะคำนวณออกมาแล้วมีค่าเท่ากับแค่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เอง ตรงนี้ ห้าร้อย โอห์ม ได้เท่ากับ สี่สิบ มิลลิแอมป์ ตรงนี้ R น้อยที่สุดครับ อาร์ สาม ได้ตั้งนี่นะฮะ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง มิลลิแอมป์ หรือประมาณ เก้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์ เห็นไหมครับ กระแสจะไม่เท่ากันนะ เพราะขึ้นอยู่กับ R แต่แรงดันจะเท่ากันทั้งวงจร เหมือนกับต่อไฟบ้าน ไฟบ้านเนี่ยคือการต่อแบบขนานทั้งนั้นเลยครับ บ้านเราจะไม่ต่อแบบอนุกรมนะครับ ไฟบ้านนะ อ่ะ มาดูครับว่าในทางปฏิบัติวันนี้ ทฤษฎีจะเท่ากับปฏิบัติหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ทฤษฎีจะต้องเติมลงตัวนี้นะครับคำตอบ จะวัดหากระแส ไอ ที ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ไอ ที คือกระแสที่ไหล เข้ามาทั้งวงจร ไอ หนึ่ง ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง ไอ สอง ไหลผ่าน อาร์ สาม และ เอ่อ I ไอ สอง ไหลผ่าน อาร์ สอง และ ไอ สาม ไหลผ่าน อาร์ สาม นะครับ มาดูครับ ยืนยันว่ามันเป็นตามกฎหรือเปล่า แรงดันเท่ากันหรือเปล่าครับ นี่คือแบตเตอรี่แรงดันที่จ่ายออกมาตอนนี้ ผมตั้งไว้ไปที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ยี่สิบ โวลต์ตกคร่อมที่ อาร์ หนึ่ง ถ้าตามปกติต้อง ยี่สิบ อาร์ สอง ก็ต้อง ยี่สิบ อาร์ สาม วี สาม ตรงนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ จริงหรือเปล่าครับ มาดูครับ อ่า เรามาดูนะฮะ ตอนนี้ผมจะทำการวัดแรงดันที่ตกคร่อมที่ อาร์ หนึ่ง ครับ นี่ก็คร่อมไปเลยครับนี่ฮะ นี่ อาร์ หนึ่ง เห็นไหมต่อขนาน อาร์ สอง ต่อขนาน อาร์ สาม แบบนี้ครับ สลับที่กันได้นะ การต่อขนาน แต่เราจะวัดแรงดันเราก็จะต่อคร่อม อย่าลืมครับ ก่อนจะวัดอะไรต้องมีสติ จะวัดแรงดัน ไม่เกิน ยี่สิบ โวลต์นะ ผมตั้งมาที่ ห้าสิบ นั้นถ้า ยี่สิบ โวลต์ก็จะขึ้นประมาณตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ จริงหรือเปล่านะครับ เรามาดูครับ วัดคร่อมที่ อาร์ หนึ่ง ครับ ผมกำลังวัดคร่อม คร่อมที่ อาร์ หนึ่ง นี่วัดคร่อมแล้ว ซวบเข้าไป ดูนะครับ มันคือ ยี่สิบ ยี่สิบ โวลต์ เห็นไหมฮะ ต่อมานะครับ ผมจะถอดออกจาก อาร์ หนึ่ง ผมจะไปวัดคร่อมที่ อาร์ สอง ครับ ดูครับมันจะต้องขึ้นที่เดิมนะครับ ตามกฎจะต้องมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ เห็นไหมครับ ขึ้นที่เดิม ขึ้นที่เดิม ต่อมาครับ โวลต์ที่ตกคร่อม อาร์ สาม ก็คือ ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็น วี สาม ถอดออกมาครับ ผมมีมิเตอร์ตัวเดียววันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเสียเวลาในการย้ายหน่อย ย้ายมาที่ อาร์ สาม คร่อมเหมือนเดิมครับ แรงดันยืนยันว่าเท่ากับ ยี่สิบ โวลต์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวงจรขนานแรงดันเท่ากันครับ อันนี้ ประเด็นที่หนึ่งครับ เรามาดูประเด็นที่สองครับ วงจรขนานจะเป็นวงจรที่แบ่งกระแส current divider circuit นะครับ กระแสจะแบ่งนะครับ อ่ะ เรามาวัดกระแสครับ อย่าลืมครับ วิธีการวัดกระแสคือต่ออันดับแบบนี้นะ เคยพูดไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ อย่าลืมครับ วัดกระแสก็จะต้องตั้งมาที่ ดี ซี มิลลิแอมป์ อ่า ผมจะทำการวัดกระแสที่ไหลทั้งหมดทั้งวงจรก็คือ ต่อมาจากแบตเตอรี่ก่อนจะเข้า ก่อนจะเข้า แหล่งจ่าย ในทางปฏิบัติคือเราจะต่อตรงนี้ เอ๊ะ เราต้องเอากรรไกรมาตัดหรือ แม่สายก็เสียสิ สายก็เสียสิครับ งั้นเราไม่ตัด เราถอดออกได้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่คือแอมมิเตอร์ ผมจะเปลี่ยนแปลง แปลงร่างมันเป็นแอมมิเตอร์แล้ว เมื่อสักครู่นี้เป็นโวลต์มิเตอร์ เอาละครับ งั้นออกจากนี่ครับ อ่า ออกจากแหล่งจ่ายนะ ออกจากแหล่งจ่าย เดิมทีมันต่อตรงนี้เนาะ เดิมทีมันต่อตรงนี้นะ นี่เดิมทีมันต่อตรงนี้ เราไม่ตัดสายนะครับ นี่ เราก็ถอดออก ตึ๊ด ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดแล้วเข้า แอมมิเตอร์ ออกจากแอมมิเตอร์ นี่ไปเข้าวงจรเรียบร้อยครับ ต่อแค่นี้ ทีนี้มันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ แสดงว่ามันจะขึ้นที่ประมาณนี้ฮะ ช่วงนี้ เพราะเราตั้งที่ สองร้อยห้าสิบ จะขึ้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ จริงหรือเปล่าครับ มาดู นั่นไง นั่นเป็นไง เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จริงด้วยครับ ทฤษฎีกับปฏิบัติ ทีนี้เวลาทดลองเราก็แค่เอาค่าเนี่ย ผมอ่านได้ หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะแต่ทฤษฎีได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่เป็นไรครับ เราบอกว่าโอเคได้แบบนี้ โอเค นี่คือกระแสทั้งหมดนะครับ ปิดสวิตช์ก่อน มาดูครับ ต่อไปผมจะทำการวัดกระแสครับที่ไหลผ่าน อาร์ สอง เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งจะต้องต่อวงจรกลับไปเหมือนเดิมก่อนอ่าแบบนี้นะครับ กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง ครับ กระแสไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง เมื่อกี้กระแส I รวมใช่ไหมล่ะ อันนี้ผมจะวัดกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง ก็คือจะวัดกระแสตรงนี้ครับ นี่ครับ เอ หนึ่ง แอมมิเตอร์นี้ ถ้าวัดกระแส ไอ สอง ก็เอาแอมมิเตอร์มาต่อตรงนี้ วัดกระแส ไอ สาม ก็เอาแอมมิเตอร์มาวัดมาต่อตรงนี้ ไอ ที ที่วัดไปเมื่อสักครู่นี้เอาแอมมิเตอร์มาใส่ตรงนี้ อ่ะแต่ตอนนี้ผมจะวัดกระแสไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง นะ ผมจะเอาแอมมิเตอร์มาต่ออันดับตรงนี้ นั้น อาร์ หนึ่ง อยู่ไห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 น อาร์ หนึ่ง อยู่ตรงนี้ มันคือตรงนี้ของวงจร มันคือตรงนี้ของวงจรครับ ก่อนจะเข้า อาร์ หนึ่ง ผมถอดเอามันออกเลย ถอดมันออกมา ผมถอดมันออกมาแล้วนะครับ เข้ามิเตอร์ไง เข้ามิเตอร์ซวบเข้าไป ผมต่อเข้ามิเตอร์ อ่า นี่นะครับ ต่อเข้ามิเตอร์ ออกจากมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ออกจากมิเตอร์ตรงนี้ ก็เสียบเข้าไปที่เดิมที่เราถอดออก แน่นอนครับ ทฤษฎีคำนวณมาแล้วมันได้เท่ากับ ยี่สิบ เพราะ R ตัวนี้มันเยอะไง R หนึ่งกิโลโอห์มเยอะที่สุดในสามตัวนี้ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ ตั้งที่ สองร้อยห้าสิบ ผมบอกว่ามัน มัน มันอ่านได้อยู่แต่มันหยาบ ผมปรับลงมา ยี่สิบห้า งั้นถ้าปรับ ยี่สิบห้า กระแสถ้า ถ้าประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็จะขึ้นประมาณนี้ฮะ ตรง ตรงขีด สองร้อย ตัวนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เพราะเรายะปรับย่านวัดลงมาไง อ่ะ ดูนะครับ จริงหรือเปล่า มันจะต้องขึ้นแถวๆนี้นะ ผีไม่หลอก ผีไม่หลอก มาแล้วจริงๆเห็นไหมฮะ จริงๆยืนยันว่ากระแสไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง ยี่สิบ มิลลิแอมป์จริง เราก็ทำการบันทึกผลครับ บันทึกผล บันทึกผล บันทึกผลเข้ามาตรงนี้ นี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ ปิดสวิตช์ก่อน อ่า เพื่อทำการวัดกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง เอาแอมมิเตอร์มาต่อตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าผมมีแอมมิเตอร์ตัวเดียว ผมก็จะทำการทำ อ่า ทำการต่อวงจรกลับไปให้มันเหมือนเดิม อ่า แบบนี้ เข้าไปเหมือนเดิม อ่า วงจรขนานเหมือนเดิมนะครับ อาร์ สอง อยู่ไหน อาร์ สอง อยู่ไหน อาร์ สอง อยู่ตรงนี้ นี่ของวงจรก็คืออยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ ก่อนจะเข้า อาร์ สอง ก่อนจะเข้า อาร์ สอง ถอดออกก่อน คือคือตัดออกก่อน เข้าแอมมิเตอร์ครับ เข้าแอมมิเตอร์ ออกจากแอมมิเตอร์ เข้าจุดที่เราถอดออกตรงนี้ วัดกระแสครับ คำนวณได้ สี่สิบ ใช่ไหม ถ้าคำนวณได้ สี่สิบ ตั้งเมื่อสักครู่นี้ตั้งที่ ยี่สิบห้า ไม่ได้ละ มิเตอร์ เข็มตีขึ้นเต็มสเกล ไม่ปลอดภัย ปรับขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ ถ้าปรับขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ นี่คือ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้ อ่า ห้าสิบ อยู่นี้ เอ๊ะ ตรงนี้มองไม่เห็นใช่ไหม ก็คือตรงนี้เราตั้งที่ สองร้อยห้าสิบ ปืดมาตรงนี้ เข็มจะต้องขึ้นแถวๆนี้ครับ นี่คือ ห้าสิบ เข็มจะต้องขึ้นไม่เกิน ห้าสิบ แถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้ อ่ะ มาดูครับ มาดูครับ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ผมเปิดสวิตช์ปึ้งขึ้นมา ว้า เห็นไหม ว้า <laughs> จริง ๆ ด้วย จริง ๆ ด้วยครับอยู่ตรงนี้ อ่า นี่คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง นะครับ อ่า เท่ากับประมาณ สี่สิบ เราก็บันทึกค่าตรงนี้ สุดท้ายครับ อ่า บันทึกหน่อย บันทึกหน่อย ผมได้ประมาณ ผมอ่านแล้วประมาณ สามสิบแปด มิลลิแอมป์อ่ะใกล้เคียง ใกล้เคียง ต่อมาครับ กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สาม กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สาม เอาแอมมิเตอร์มาต่อตรงนี้ครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ปิดสวิตช์แล้วก็ต่อวงจรตามเดิมครับ ต่อวงจรตามเดิมก่อน มันอยู่ตรงไหน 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 อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ครับ ปุ๊บ นี่ อาร์ สาม คือ R ตรงนี้ แอมมิเตอร์มาต่อตรงนี้ก็คือตรงนี้ฮะ เอาถอดออกจากแอมมิเตอร์ เออโทษขอขออภัยครับ ถอดออกจาก R ที่จะเข้า อาร์ สาม นะ เข้าแอมมิเตอร์ ออกจากแอมมิเตอร์ก็เข้าไปที่ อาร์ สาม ที่เราถอดออกเมื่อกี้แหละ ซวบเข้าไป คำนวณแล้วได้ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง ก็ประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะ อยู่ที่เดิมครับ อยู่ที่เดิมครับ ตั้งย่านวัด สองร้อยห้าสิบ ที่เดิม เอ๊ะ มันจะขึ้นตรงไหน เอ๊ะ มันจะขึ้นตรงไหน ก็มาดูครับ อ่า มิเตอร์ นี่ครับ สเกล สองร้อยห้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นตรงไหนก็จะขึ้นแถวๆนี้เกือบหนึ่งร้อย นี่ขึ้นประมาณนี้ ขึ้นประมาณนี้ เอ้า จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เปิดสวิตช์มา เปิดสวิตช์มา ปึ้งขึ้นมา ว้า จริงหรือเปล่า นี่หนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้ครับ เกือบหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นครับ ยืนยันได้ว่าสรุปนะครับ วงจรขนานเป็นวงจรที่แบ่งกระแสจริงๆนะครับนะกระแส ไอ หนึ่ง กระแส ไอ สอง กระแส ไอ สาม รวมกันแล้วก็เท่ากับกระแส ไอ ที ที่ไหลออกจ่ายให้กับวงจรทั้งหมดมาจากแหล่งจ่ายตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันเท่ากันก็คือโวลต์ครับ แบตเตอรี่จ่ายแรงดัน ยี่สิบ โวลต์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  จะเท่ากันทั้งวงจรเลย นี่คือคุณสมบัติของวงจรขนานครับ วันนี้สรุปได้ว่าทฤษฎีกับปฏิบัติเหมือนกันเท่ากันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้วงจรขนานครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปที่ครูช่างทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของครูช่างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ